เขยยโสกินแซ่บสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยกันนะครับเนาะ หลังจากที่ผมได้แกะกล่องของฝากจากคุณแม่นะครับ จากคลิปนี้ครับ เขยยโสกินแซ่บสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเปิดครับผม ของฝากจากแม่เฒ่าครับแม่เฒ่าเพิ่นฝากของใหม่ปลาแดกข้าวคั่วพี่น้องพริกผงเปิ้นขัวตามเองพี่น้องหอมหอมเลยครับข้าวคั่วครับผมมื้อนี้ครับผม ผมสิส่งของขวัญไปให้เพิ่นคืนครับสิส่งขนมปี๊บปี๊บนี้ใหญ่ครับผม นี่ครับ ขนมจากกรุงเทพครับผมส่งไปให้เพิ่นครับไปพี่น้องแล้วก็สิมีเขียนไปเรียบร้อยพี่น้องขนมตาสามแม่ครับผม ของฝากจากลูกชายครับ ขนมตาสามแม่ครับผมนี่นะครับ คุณแม่แม่หักแม่ทั้งหลายครับผมแม่เฒ่าครับผมไปเอาไปแพ็คใส่ลังเนาะพี่น้องเนาะนี่มาขนมฝากมาให้แม่ครับผมใส่ลังเลยปึ๊บนี่พี่น้องขนมลังใหญ่ๆครับผมครับ ของฝากเข้ากับแพ็คเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับผมลังใหญ่ๆครับนี่พี่น้องฝากมาให้คุณแม่ครับผมเพิ่นก็ได้ฝากของมาให้หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นข้าวคั่วหัวหอมครับผมพริกกระเทียมครับผมหมกม่วงฝากมาหลายอย่างเพิ่นก็ตั้งใจไปเก็บหมากหัวลิงครับพี่น้องลงลบคุกข้างครับผมเกลือกี่ต้มมาครับพี่น้องตั้งใจเก็บมาให้เก็บมาฝากเนาะผมก็ได้มีของฝากให้เพิ่นคือกันครับผมนี่ครับลังใหญ่ๆครับพี่น้องไปเข้าเข้ากับสิไปส่ง ขึ้นรถให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไปกับรถตู้ครับ มันจั่งฮอดเร็วครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กด หัวใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ ขอให้สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า สิ่งใดดีให้หลั่งเข้า โพยภัยให้ไกลห่างเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ